นับตั้งแต่ธรรมยาตรามายังอนุสรณ์สถานแห่งแรก อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธบุตรธรรมยาตรา มุ่งมา่ปรารถนาที่จะสืบสานภารกิจที่ยิ่งใหญ่ บนเส้นทางแห่งการค้นพบวิชาธรรมกายและการปราบมาร ซึ่งเป็นเส้นทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมารท่านเลือกลงมาเกิด และดำเนินต่อเนื่องจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต อันเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถาน7แห่ง มาบัดนี้ พุทธบุตรธรรมยาตราได้ยืนหยัดอยู่บนแผ่นดินเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่าน สถานที่ตั้งอนุสรณ์สถานแห่งแรก ก่อนธรรมยาตราเข้าสู่อนุสรณ์สถานแห่งที่สอง วัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง บนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งของอนุสรณ์สถานแห่งที่สอง วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง ได้ปรากฏเหตุการณ์อัศจรรย์ที่นำไปสู่การเห็นอันประเสริฐ เมื่อพระเดชพระคุณพระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง เจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวง เมตตาก้าวนำพุทธบุตรธรรมยาตรา 1,134 รูป ก้าวไปบนหนทางสว่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านเคยใช้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัส เกิดในเพศสมณะเมื่อการก่อน โดยมีลูกหลานของพระเดชพระคุณหลวงปู่นับหมื่นคนมาร่วมถวายการต้อนรับ ทำให้ภาพความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาปรากฏในวันเสาร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2561 เพื่อเชิดชูอนุสรณ์สถานแห่งที่สองในเส้นทางของพระผู้ปราบมาร ให้ประวัติศาสตร์ของท่านยังคงอยู่สืบต่อไป ไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา
การที่เราได้มาเห็นพระธรรมยาตราที่เยอะๆแบบนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าพระพุทธศาสนาของเราอะค่ะเจริญรุ่งเรืองมากๆ และทำให้เราเห็นศรัทธาในพระพุทธศาสนายังมีอยู่จริงยังเหนียวแน่นค่ะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยต่อจากนี้ต้องมีอย่างแน่นอน ถ้าพวกเรารวมพลังกัน ช่วยกันสืบทอดงานพระพุทธศาสนาต่อไป แล้วก็มองแต่ในด้านดีๆอะค่ะ แล้วก็มองพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นว่าศาสนาพุทธของเราแบบยังดีและมีอยู่แล้วยังเจริญอยู่จริงๆค่ะ
ครั้งหนึ่งเราได้มานั่งคือเราไม่ได้คิดอะไรที่ว่าตามข่าวหรือว่าอะไรที่เราได้ยินมาแต่ว่าคือเหมือนเรามานั่งไหว้พระท่านที่มีศีลสูงกว่าเราอะค่ะจากที่เห็นนะคะคือท่านมีระเบียบวินัยคือท่านสำรวมคือทำให้เราเริ่มใส่ว่า พระพุทธศาสนาสามารถกล่อมเกลาพฤติกรรมให้เป็นอย่างนี้ได้สามารถให้ประชาชนพูดคำว่าสาธุได้อะค่ะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะแบบรู้สึกดีได้ขนาดนี้พอระหว่างที่เราโปรยไปจิตเราน้อมถึงพระรัตนตรัยจิตใจเราก็ปลื้มแล้วก็สดชื่นรู้สึกปลื้มปิติครับแทบจะน้ำตาไหลเลยครับเพราะว่าเห็นภาพที่แบบเป็นมงคลในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเลยครับ
ก็รู้สึกปลื้มใจว่าเราก็ได้เหมือนจำลองใน สมัยพุทธกาล แล้วก็นอกจากนั้นพระท่าน ยังได้มาช่วยกันพัฒนาวัดพัฒนาชุมชนในบริเวณนี้นะคะได้เป็นการสร้างสมานสามัคคีระหว่างบ้านวัดโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะเห็นแล้วก็ปลื้มใจแล้วก็อยากจะให้มีทุกๆปีเลยค่ะ
อิริยาบถสงบเสงี่ยมสง่างามน่าเลื่อมใสของพุทธบุตรธรรมยาตรา สร้างศรัทธาปสาทะในดวงใจ การเห็นอันประเสริฐและเสียงสาธุการอันดังก้องของผู้คนเรือนหมื่นที่ได้ยิน ยิ่งตอกย้ำให้รู้สึกปลื้มปีติ จนไม่อาจกลั้นน้ำตาแห่งความสุขเอาไว้ได้ ทุกภาพในวันนี้จะตราตรึงใจไปตราบนานเท่านาน เป็นภาพประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามให้ตามระลึกนึกถึงตลอดไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คิดถึงครั้งใดก็ให้ปลื้มปีติทุกครั้งที่ได้ถวายการต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตราในเส้นทางของพระผู้ปราบมาร เพื่อให้คุณงามความดีที่เกิดขึ้นบันดาลใจชาวพุทธให้หันมาเห็นความสำคัญของการจรรโลงพระพุทธศาสนาในสังคมไทย สังคมของชาวพุทธที่บรรพบุรุษเอาชีวิตเป็นเดิมพันรักษาเอาไว้ และลูกหลานพร้อมทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพันสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบต่อไป
คือทุกคนในประเทศไทยเข้าใจว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วันนี้เราเคารพนับถือ เราโชคดีที่สุดแล้วครับที่ได้เกิดในประเทศไทยแล้วมีพระพุทธศาสนาขนาดนี้ อยากจะให้มีอย่างเงี้ยทุกๆปี และอยากให้มีทุกๆเดือนด้วยซ้ำไป ให้มีในทุกๆวัดในประเทศไทยจริงๆ
วันนี้ก็รู้สึกปลื้มมากๆครับผมที่ได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรานะครับที่วัดสองพี่น้องครับผมซึ่งเป็นดินแดนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ครับผมท่านได้อุปสมบทครับทำให้ตัวเองเนี่ยได้ตอกย้ำเป้าหมายครับว่าจบแล้วเนี่ยครับตัวเองจะต้องบวชตามท่านครับผม
การที่ได้มาสาธุเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระท่านทำไว้ดีแล้ว ทำให้พระท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับต้นบุญต้นแบบทำให้คนทั่วไปอยากจะบวชอยากจะเดินตามเส้นทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านสั่งสอนให้คนบนโลกนี้เป็นคนดีในโลกของเราเนี่ยเราเจอแต่สิ่งเร้าที่มันกระตุ้นกิเลสของเราให้มันจิตใจมันลงต่ำอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นการที่ได้มาร่วมงานธรรมยาตราครั้งนี้ทำให้เรามีกำลังใจทำให้เรา ไม่อยากจะเดินก้าวถลำไปในสิ่งที่เราเคยผิดพลาดมาในอดีต
ธรรมยาตราบนเส้นทางแห่งการค้นพบวิชาธรรมกายและการปราบมาร ก้าวเข้าสู่อนุสรณ์สถานแห่งที่สอง วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง ท่ามกลางความภาคภูมิใจของศิษยานุศิษย์ทุกคน เพื่อประกาศให้ชาวโลกประจักษ์ถึงความสำคัญของอนุสรณ์สถานทั้ง7แห่ง บนเส้นทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเลือกลงมาเกิดและดำเนินต่อเนื่องจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งต่อไปในอนาคต เมื่อชาวโลกได้เข้ามาศึกษาประวัติการสร้างบารมีของท่าน ย่อมเกิดแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน โดยมีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เพื่อดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยในวัฏสงสาร